วัดพระธาตุหนองบัวนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ องค์พระธาตุนะคะ ข้างในมีสารีริกธาตุนะคะ ทุกคนเนาะคือสวยมากนะคะ อยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนจะพยายามกลับกล้องให้ดูแต่ว่าด้วยการที่เราอย่างนี้นะคะ คือแบบประติมากรรมสวยมากนะคะ ทุกคน อันนี้คือข้างในนะคะ อันนี้ข้างในพระธาตุนะคะทุกคน เรามาสองครั้งแล้วนะคะ ครั้งนี้เราได้สิ่งที่เราขอนะคะ เราก็เลยมาเนาะ มาเขาเรียกว่าอะไร บ้านเราเขาเรียกว่ามาแก้บนนะคะ เห็นไหมคะทุกคน พระธาตุจะสวยมาก องค์พระธาตุจะแบบ อืมแล้วก็คนเยอะมากนะคะ ในวันนี้เนาะนะคะ คือมีทุกช่องทางนะคะ นี่เลยทุกคนก็คือแบบว่า คือข้างในน่ะ คืออลังการมากนะคะ ถ้าใครได้มาจังหวัดอุบลนะคะ ต้องแบบว่า ต้องมาดูนะคะทุกคนต้องมากราบไหว้เนาะมาสักการะบูชานะคะ คือเนี่ยมานะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะมาก็คือเราได้ในสิ่งที่เราขอแล้วนะคะ เราก็เลยแบบเออวันนี้เราก็เลยมาทำในสิ่งที่เราพูดไว้นะคะเนาะตั้งอธิษฐานไว้ยังไงเราก็มาทำตามคำพูดของเรานะคะ ถือว่าท่านก็ศักดิ์สิทธิ์ไหมเราได้ในสิ่งที่เราขอมา เดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกนะคะ